สวัสดีครับ วันนี้ร้านโฟร์คมิวสิคนะครับก็มีกีตาร์มาแนะนำเหมือนเช่นเคย ครับตัวนี้ก็เป็น กีตาร์ Fender นะครับ Fender Modern Player นะครับทรง Tele นะครับ ก็ทรง Tele แล้วก็ Hollow Body นะครับ สภาพตัวนี้ก็ประมาณ 96-97% นะครับ รอยน้อยมาก นะครับ ก็ภาคไฟฟ้าปิกอัพก็จะเป็นรุ่น P90 นะครับ ตัวนี้เป็นงานประกอบจีนนะครับ สวยงามมากนะครับ ไม่มีฝ้านะครับ ก็รูปแสงกวนเยอะหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ที่เขียนไว้ว่า crafted นะครับ in China ก็คือประกอบที่ประเทศจีนก็น่าจะโรงงานเดียวกับ Squier นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ Fender ก็ทำมาเพื่อ ลดราคา ลงนิดนึงนะครับ เพื่อให้คนได้เข้าถึงนะครับ แต่ว่าพวกอุปกรณ์อะไรทุกอย่าง ก็ส่งมาจากโรงงาน Fender อเมริกาทั้งหมดนะครับ สวยงามมากครับ ก็มาดูตัวจริงได้ ก็ตัวนี้ผมซื้อมา จากน้องเพื่อ มาฝึกเล่นนะฝึกโซโล่อะไรพวกนี้ว่างๆก็ แต่เวลาจริงแล้วมันไม่มีเลยนะ ก็เลยต้องเอามาขาย ก็เอามาเมื่อสักสองเดือนที่แล้วนะ ตอนเอามาก็ได้ส่งรูปให้ หลายๆท่านดูอยู่นะตอนนั้น เขาก็บอกว่าโอเคทุกอย่างนะครับ ก็เสียงถือว่าดีมากลงสาย D'Addario นะครับ เบอร์ 10นะครับ แต่รูปที่ถ่ายไว้หาไม่เจอได้ตอนนั้นครับ ก็ถือว่าเป็นสายแท้นะครับ เสียงก็ถือว่ามาดีนะครับ touching อยู่ที่ 1.9 นะครับ ไม่ถึง 2 มิลนะ 1.8 1.9 มาเนี่ยครับ setup ใหม่หมดครับ อันนี้ผม กด selector ไว้ตรงกลางนะครับ ก็ ปุ่มล่าง เลื่อนลงล่างฟังดู ครับ ครับต่อไปก็เป็นตรงกลาง นะครับ ครับ ต่อไปด้านบนนะครับ ครับก็ปุ่มปรับนะครับก็มาดูกัน ก็คู่ล่างนะครับ คือจะมีโทนนะครับแล้วก็ volume มีอยู่4ปุ่มนะครับ ปุ่มล่าง คู่นี้ก็จะเป็น selector ของตัวล่าง นะครับเหมือนที่เล่นเมื่อกี้นะครับตัวกลางก็คือผสมกัน2ตัวนะครับ ตัวบนก็คือเป็นของตัวนี้ ตัวบนก็เป็นของคู่นี้ นะครับคู่บน นะครับ ตรงกลางก็ผสมกันนะครับ2ตัว ทั้งโทนทั้ง volume เสียงก็ถือว่าโอเคมาก นะครับ ปลั๊กไฟฟ้าก็ปี90นะครับ ก็ถือว่าโอเคทุกอย่าง ก็ซื้อมาฝึกก็แทบไม่ได้ฝึกเลยนะไม่มีเวลา เนื่องจากว่ากีตาร์เข้ามาเยอะนะครับทั้งของตัวเองและของลูกค้า ครับ ก็ ตัวนี้ก็ 19500 นะครับ ก็มีกระเป๋ากรุฟองน้ำนะครับก็มีแค่นั้นแล้วก็ผ้าเช็ดแล้วก็ปิ๊กสำหรับโซโล่อะไรพวกนี้ ก็โซโล่ไม่เป็นนะครับก็ไม่มีเวลาฝึกเลย ถ้าเป็นสมัย 6-7 ปีแล้วก็พอได้บ้างนะ มันแนว <laughs> คนละแนวกับที่เล่นอยู่นะครับก็อยากลองมาฝึกแต่ว่าไม่มีเวลาจริงก็ขายนะครับ 19,500 นะครับ รวมส่งนะครับมีกระเป๋า ฟองน้ำอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ผ้าเช็ด ปิ๊กนะครับ ก็มาดูจริงได้ครับร้านโฟล์คมิวสิคนะครับ สวยมากตัวจริงครับสวยกว่าในรูปเยอะในรูปแสงมันกวนตัวจริงเนี่ยคุณจะเห็นว่า คุณอาจจะให้ 100% เลยก็ได้นะก็มีแค่รอย พลิกกาดแค่นั้นที่ว่าจากการโดนพลิกนะครับโอ้สุดยอดตัวนี้ ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ